แฟนเราอยู่ห้องนี้ โดยมีป้าข้างห้องที่เรากับแฟนก็ไม่เคยเจอตั้งแต่เข้ามาอยู่ แต่จะได้ยินเสียงแกพูดเสียงดัง หลังจากที่แกกลับมาจากที่ทำงานกลางดึก เป็นประจำ บางครั้งทะเลาะกันในห้องบ้าง บางครั้งเหมือนโทรไปทะเลาะไปด่าคนอื่นบ้าง มันจะมีอยู่วันหนึ่ง ป้าคนนั้นถามแฟนเราว่า น้องอยู่กับใคร น้ำสวยเหมือนจะตกใจ ด้วยความที่แฟนอยู่คนเดียวตลอด ส่วนเราเองก็มีไปหาแฟนบ้าง ด้วยความที่แฟนเราอยู่ที่พักคนเดียว เลยไม่นับว่าเราที่ไปไปมามาเป็นสมาชิกในที่แห่งนั้น แฟนเราจึงตอบป้าคนนั้นไปว่า
ผมอยู่คนเดียวครับป้า
เมื่อ สองถึงสาม วันต่อมาแฟนสังเกตว่า ป้าข้างห้องไม่กลับมาที่นี่หลายวัน แฟนเราจึงถามเจ้าของห้องเช่าว่า
ป้าข้างห้องไปไหนเหรอครับ ย้ายแล้วเหรอ
ใช่ ป้าย้ายแล้ว ลุงถามจริงๆนะ ไอ้หนุ่ม เอาอะไรไม่ดีมาเข้าห้องลุงหรือเปล่า ห้องเช่าลุงไม่เคยมีประวัติว่าใครตายแล้วจะมีผีได้อย่างไร
แต่ป้าคนนั้นเล่าว่าเห็นผีผู้หญิงผมหยิกหยิกฟูฟู ส่งยิ้มมาให้พอหันหลังให้หันกลับมาอีกทีก็หายไปแล้ว แฟนเราก็ยืนยันว่าอยู่ห้องคนเดียว เลยขอย้ายไปยอมทิ้งค่ามัดจำ เพราะอยู่ไม่ครบตามสัญญาด้วยซ้ำเดี๋ยวนะคะป้า หน้าหนูเหมือนผีขนาดนั้นเลยหรอคะ
ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ